ครับต่อไปเรามาดู การสร้าง expression ในการเปลี่ยนสี ของ NX นะครับ เดี๋ยวผมเปิด Modeling ขึ้นมาหน้า Part Modeling ขึ้นมานะครับ ผมเขียนบล็อกขึ้นมาง่ายๆสักตัวหนึ่ง กรณีนี้เราจะเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ มันอาจจะมีหลายวิธีนะครับ อาจจะใช้เป็น คลิกตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้เอานะครับ เราจะเปลี่ยนสีอะไร หรือเราก็ใช้ในส่วนของ คำสั่งของ Edit Object Display การเลือกแล้วก็คลิกกลาง แล้วก็ดูสีนะครับ สีของ NX มันจะมีให้เราดูค่า ID นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนตรงนี้เราไม่ได้ดูค่า RGB นะครับ ถ้าสีแดงก็เป็น 186 สีเขียว 36 สีเหลือง เบอร์ 6 นะครับ เป็นเบอร์ของตัวโปรแกรม NX นะครับ วิธีเซต เช่นถ้าเป็นสีนะครับ ก็ตามนี้ ผมระบุไว้ 3 สีนะครับ มีเหลืองแดงดำ นะครับ โดยปกติเราเซต สีก็เซตตรงนี้ เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนสี นะแต่ทีนี้ว่าเราอยากจะเอาสีตรงนี้นะครับ ไว้ใน expression วิธีใส่ก็คือมีการตั้ง ชื่อ expression ผมตั้งชื่อเข้ามา ตรงส่วน number ตรงนี้เราใช้เป็น option นี้นะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเบอร์สีไปสัก 30 ไว้ก่อน ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนสีไปสัก 100 มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ เราต้องมาใส่ ชื่อ พารามิเตอร์ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมตั้งชื่อ set color ตัวนี้ ตั้งชื่อ set color ตรง type ตัวนี้ก็ใช้เป็น option นี้ ส่วนโค้ดมันจะเป็นโค้ดนี้นะครับ copy มาเลย ชื่อยาวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ นะครับ สังเกตสีมันจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าผมเปลี่ยน color ตรงนี้สัก 10 สังเกตนะครับ 50 นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีไปเป็นค่าของ expression นะครับ เดี๋ยวผมลองดูตามโค้ดที่ผมจะใช้เป็น 186 เป็นสีแดง 186 นี่นะครับ สีแดง สีเหลืองเบอร์ 6 นะครับ ผมใช้เป็นสีดำ216นะครับ ประมาณนี้ เราอยากจะเปลี่ยนสีอะไรเราก็มาจำเบอร์สีเข้ามานะครับ แต่ละโปรแกรมมันจะเบอร์ไม่เหมือนกันนะครับ ID นะครับ ดูที่ ID 30 จะไม่เหมือนกันแต่ละซอฟต์แวร์นะครับ เราจะใช้สีไหนแล้วก็ระบุเข้าไปนะครับ บางคนก็ถือว่าสีเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราอาจจะแบ่งเป็นชื่อชิ้นงานไปเลยนะครับ อย่างผมทำแม่พิมพ์นี้มันก็จะมี core plate สีหนึ่ง cavity plate สีหนึ่งเมื่อเราเห็นสีเราก็รู้ว่ามันคือชิ้นงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะแบ่งเป็นคุณสมบัติจากสี ไปใส่ชื่อชิ้นงานที่เราจะจำได้เลยนะครับ เมื่อเราทำบ่อยๆทุกวันเราก็เห็นสีเราก็รู้ว่ามันคืออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะอาจจะมาเซตค่าไว้ ให้เราจำได้ง่าย ๆนะครับ เราก็มาใส่เบอร์สีของเรา ถ้าเราไม่รู้ค่าสีเราก็ต้องเข้ามาดูตรงนี้นะครับ เบอร์นี้31ลองใส่31ดู นี่นะครับ มันก็จะเป็นสี ID สีนะครับ ดูที่ ID มัน ถ้าสีทองแดงก็เป็น2212นะครับ ประมาณนี้ ส่วนโค้ดนี้ ตามที่ผมให้ไปเลยนะครับ ตามนี้เลย สีเราก็อาจจะคอมเมนต์ของเราไว้นะครับ เราคัดสีที่เราจะได้ใช้จริงๆ ส่วนสีที่เราใช้ก็จะเป็นสีอาจจะเป็นสีเข้ม สี ที่ดูสบายตาเราก็ไปคัดเอานะครับ ส่วนชื่อข้างหน้านี้เราตั้งตามที่เราจำได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น set color ถ้าไม่มีพารามิเตอร์นี้มันจะไม่ปรับสีให้เรานะครับ อันนี้ก็คือเบอร์สี ID แล้วก็เปลี่ยนเบอร์สีตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นสูตรของมันนะครับ สูตรของ NX ค่อนข้างจะลึกนะครับ มันจะคล้ายๆจะว่าเป็นเฉพาะก็ว่าได้นะครับ ส่วนที่ง่ายๆของมันก็จะเป็นในลักษณะของบวกลบคูณหารใส่ได้เลย นะครับ มันก็จะมีโค้ดที่เป็นเฉพาะของ NX ไปนะครับ อาจ จะดูยากในสไตล์ของมันนั่นแหละครับ ส่วนด้าน type นะครับ ให้เรามองเป็นตัวนี้ option นี้ 2 ตัวนี้ นะครับ ส่วนเบอร์สีเราอาจจะใส่เป็นในค่า EXPRESSION ที่เป็นในรูปแบบของ ตาราง Excel ไว้ก็ว่ากันไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเอามาใส่ไว้ ในรูปแบบของ reuse library อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวก reuse library เราจะตั้งโฟลเดอร์ไว้สักอันหนึ่งนะครับ ตามที่เราจะได้ใช้ ของผมก็จะมีตั้ง reuse library ที่ใส่ไว้เป็นในลักษณะของ อันนี้เป็น manual นะครับ Reuse Library ที่เป็น manual เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ รูปภาพต่างๆ แล้วก็กำหนดขึ้นมา ส่วนเงื่อนไข EXPRESSION เราก็ใส่เข้ามานะครับ หรือเราจะ add เข้าไปในฟังก์ชันของ Mold Wizard อย่างของผมก็จะแทรกเข้ามาไว้ในชุดของ Mitsumi ผมตั้งชื่อว่าเป็น user นะครับตอนนี้ก็เวลาใช้มันก็จะใช้เหมือนกับใน Mold Wizard เลยนะครับ Mold Wizard ในส่วนของ Standard Part นะครับ ผมแทรกไว้ใน Standard Part แล้วก็เข้ามาดูใน User แล้วก็เลือกของเราเข้ามานะครับ เราจะเลือกตามที่เราได้ใช้ตามที่เราสร้างขึ้นมาในงานของเรานะฮะ ส่วนตารางค่าสีหรืออะไรต่างๆ ที่เราต้องการมันก็จะอยู่ในรูปแบบของ Excel นะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขของ EXPRESSION ไว้ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ ใส่ตัวเลขเสร็จมันก็จะมีการให้เราแก้ไขอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อให้เป็น dropdown เป็นค่าตัวเลขพวกนี้เราก็ใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ตามชื่อที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีแค่ 2 บรรทัดที่เราจะเพิ่มเข้ามานะครับ มีแค่บรรทัด color ID นะครับ color ID บรรทัดนี้แล้วก็บรรทัดนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ในใต้วิดีโอนะครับ อันนี้เราใส่เป็นสูตรมันนะครับ ถ้าไม่มีสูตรมันก็ไม่ทำงานแค่นั้นเองนะครับ ส่วนค่าสีก็คืออยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนสีมันก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้น หรือเราก็เซตค่าของเราที่ชัดเจนไว้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะเข้ามาตั้งค่าสี หรือก็ต้องมาหาสีใช่ไหมครับ ต้องมาหาสี บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการหายากอีก หรือว่าเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็มีการกำหนดค่าของ RGB ต่างๆ ก็ว่ากันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเสียเวลานั่นแหละครับ แต่ถ้าเรามีการกำหนดเงื่อนไขเป็นชื่อของ ID ไว้แล้วนะครับ เราก็ใส่ให้มันตรงกับคุณลักษณะของชื่อชิ้นงานของเราครับ การเปลี่ยนสีมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่ค่าสีอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับ